สวัสดีครับวันนี้ครับช่องteera47 Channel คิดครับพา น้องทับทิมน้องแทมมี่มาทำงาน นะครับ ตาม ความสมัครใจนะครับ กวดหญ้า ซอยผู้ปกครองแล้วก็หอบหญ้าเล็กๆน้อยๆตามกำลังที่น้องทับทิมกับน้องแทมมี่เฮ็ดได้ เอาไปให้ไผก่อครับหญ้า ให้ผู้ใดก่อ ยายอ่อนยายอ่อนมีงัวจักโต20 ตัว มีตัวใดเป็นตาฮักบ่ มีอยู่จ้ะชื่อว่าหยังน้อ ตูนกับตาล เอาหาหญ้าไปให้ น้องตูนน้องตาล งัวยายอ่อน นะครับ อ้าว ตัวที่ป่วยที่เป็นโรค ระบาดตอนนี้เขาก็รักษาดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็หาย น้องแทมมี่หอบ เอาโชว์ FC กันนะ พี่ทิมหอบใส่ศาสตร์วิถีชาวบ้านพ่อ เดี๋ยวน้องเอาไปบ่ได้ เอาไปโอเค น้องแทมมี่เฮ็ดแล้ว น้องทับทิมเฮ็ด ซอยกัน นะครับ เป็นการตอบแทนบุญคุณยายอ่อนเนาะผู้คนเลี้ยงมาพาใหญ่เนาะลูกเนาะ เอาเนาะเอาแบบใดก็ได้ลูก ฮึบ ฮึบ ซอยกันซอยกัน โอ้ คนเก่งไหม เอาขึ้นท้ายกระบะพ่อเลย ฮึบเยี่ยมโอ้เก่งเก่ง
Quack, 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 quack.
เอาหญ้าลูกหญ้าซื่อๆค่อยเก็บออกค่อยเก็บออกบ่เป็นหยัง ไม่เป็นอันตราย ครับ เอาอีกเอาน้องพี่ทับทิมนะบัดนี้คิวพี่ทับทิม ที่มาหอบใส่เอียนะลูก เอามาหอบใส่เอียก่อน โอ้ก็ในหญ้าธรรมดาลูกไม่เป็นอันตรายแม่ไม่เป็นอันตราย ในหญ้าซื่อๆบ่เป็นหยัง กระนำผามันนั่นซื่อๆดอกบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังหอบเลย เอาเฮ็ดไป มันแดดร้อนบ่เย็นนี่ แดดกำลังเย็นสบาย คุณจีกี้ คุณจีกี้คุณมาหยัง คุณบ่าว คุณบ่าวก็มาบ้านเอา องครักษ์พิทักษ์ทิมพิทักษ์แทมมาแล้วครับ ไปน้องแทมมี่ไปหอบซอยใหญ่ บ่ย่านดอก
หากินสมุนไพร
มาลูกมามาจะไปขวางเขาเลยเด้อ มาแทม บ่แม่น
โอ้ยพ่อเอ้ยเราทำไม
With a here
มาบ่าวมากี่มาลูกมาอย่าบอกจากศาสตร์เลยเด้อ พี่ทิมเราสิ หอบ
had a farm,
บ่หาบ่ได้มาหลายมากมายเดี๋ยวพี่ ยังพี่ทิมว่า
แล้วล่ะขอหอบซอยนะ
เออเดี๋ยวพี่ทิมจะ
ของได้นะยามา
อืม
And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here
ปึ๊บโอเคครับ ตาม โอ้
had a farm,
ฝึกลูกหลานครับ ฝึกลูกให้มีความรับผิดชอบ ให้มีความ กตัญญูกตเวทิตาต่อ พ่อต่อแม่เอาฝาก FC
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องแทมมี่กับกีน้ำเด้อพร้อมนะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดติดตาม ที่ราศีเกต
Quack, quack, quack,
อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันคลิป
quack, quack, quack.
ไปเฮ็ดเวียกให้ยายต่อเนาะ โอเค สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some sheep, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.